ทีนี้เราจะมาพูดถึงการดำเนินการของรากที่สองนะคะ การดำเนินการก็จะมีการบวกลบคูณหารนะคะ ซึ่งครูจะยกเรื่องการคูณและการหารขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะง่าย นะคะ อย่างเช่นในกรอบสีแดงนะคะ เป็นทฤษฎีบทนะคะ บอกว่าถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ square root x คูณกับ square root y นะคะ เราสามารถรวมเลยค่ะ เอา x กับ y ไปคูณกัน แล้วก็รวบ square root เป็นอันเดียวได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง root สองคูณ root สามนะคะ เราสามารถรวบให้เป็น square root สองคูณสาม ก็คือ square root หกได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับการคูณและการหาร นะคะ root สามคูณ root ห้านะคะ เราก็สามารถรวบได้เลยค่ะ เป็น square root แล้วก็สามคูณห้า คำตอบก็คือ root สิบห้านั่นเอง root เจ็ดคูณ root ห้านะคะ ก็คือ square root ของเจ็ดคูณห้า คำตอบก็คือ root สามสิบห้า ข้อที่สี่นะคะ เราจะเห็นว่ามีคูณกันอยู่สามตัวเลย ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เราสามารถรวบแล้วก็นำทั้งสามตัวนั้นเข้ามาไว้ใน square root อันเดียวกันได้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็น square root ของสองคูณสามคูณห้าได้เลยนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root สามสิบนั่นเอง ข้อห้านะคะ root a คูณสอง เราไม่สนใจว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ เราสนใจตรงนี้นะคะ ว่าเขามี square root เหมือนกัน เราก็จะรวม square root ค่ะ แล้วก็เป็น a คูณสอง a คูณสองนะคะ ก็คือ สอง เอ นั่นเอง แล้วในทำนองเดียวกันนะคะ เมื่อเราสามารถรวมเขาได้ เราก็สามารถแยกเขาได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น root สิบแปด เราสามารถแยกได้เป็น root เก้าคูณ root สองนะคะ ซึ่ง root เก้าของเราเนี่ย เขาสามารถหาคำตอบได้ว่า root เก้าเนี่ยมีค่าเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ สาม root สอง นั่นเอง root แปดก็เหมือนกันนะคะ root แปดเราสามารถแยกได้เป็น root สี่คูณกับ root สอง เนาะ และ root สี่ก็มีค่าเท่ากับสอง root สอง นั่นเอง root ยี่สิบของเรานะคะ เราจะแยกเป็น root ที่เราสามารถหาคำตอบได้เนาะ ก็คือ root สี่คูณกับ root ห้า และ root สี่ของเราก็มีค่าเท่ากับสอง root ห้า สี่สิบห้าล่ะ เราก็ต้องนึกว่าเลขอะไรที่คูณกันได้สี่สิบห้านะคะ ก็คือ root เก้าคูณกับ root ห้านั่นเอง และ root เก้าของเราก็สามารถหาค่าได้เป็นสามนะคะ ก็ได้เป็นสาม root ห้า root สองร้อยค่ะ เราก็จะมานึกว่าตัวเลขอะไรที่คูณกันแล้วได้สองร้อย และตัวเลขนั้นเนี่ยถ้าถอด root ได้ยิ่งดีนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยคูณกับสองนั่นเอง นะคะ root หนึ่งร้อยก็คือสิบนะคะ root สองก็ติดไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคูณของรากที่สอง ในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นการหารเนี่ย เราก็สามารถรวม square root เข้าไปด้วยกันได้นะคะ root x หาร root y เราสามารถรวมเป็น root x ส่วน y ได้เลยนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง root หกหาร root สอง เราสามารถรวม square root เป็นอันเดียวกันได้นะคะ แล้วก็เป็นหกส่วนสอง ปรากฏว่า สอง ของเราเนี่ยสามารถตัดทอนกับ หก ได้พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ root สาม นั่นเอง ข้อที่สองนะคะ root สิบแปด ส่วนด้วย root สอง เราสามารถรวม root แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็น สิบแปด ส่วนสอง ปรากฏว่า สอง ของเราสามารถตัดทอน สิบแปด ได้นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ root เก้า และ root เก้า ของเราก็ยังหาคำตอบได้มีค่าเท่ากับ สาม นั่นเอง ในข้อที่สาม เรารวม square root นะคะ ก็จะได้เป็น root ยี่สิบ ส่วนห้า ปรากฏว่า ห้า กับ ยี่สิบ ตัดทอนกันได้เหมือนกัน เราก็จะได้เป็น root สี่ หรือว่ามีค่าเท่ากับ สอง นั่นเอง ข้อที่สี่นะคะ เราก็สามารถรวมแบบนี้ได้ เป็น square root ของ สิบห้า ส่วนสอง ซึ่ง สิบห้า ส่วนสอง เนี่ย ก็คือเอา สิบห้า หาร สอง นั่นเองนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ root เจ็ดจุดห้า ข้อที่ห้า root สามสิบ ส่วนด้วย root หก นะคะ เราก็สามารถรวมได้เป็น สามสิบ ส่วนหก ปรากฏว่าเลขหกของเราตัดทอนกับ สามสิบ ได้นะคะ คำตอบก็คือ root ห้า เป็นตัวแปรก็เหมือนกันนะคะ เราสามารถรวม square root ได้เลย ด้านบนเป็น สอง เอ็กซ์ ด้านล่างเป็น สี่ วาย เราก็จะเห็นว่า สอง ของเราสามารถตัดทอนกับ สี่ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ square root x ส่วนด้วย สอง วาย แล้วก็ในข้อที่เจ็ดนะคะ เราก็สามารถรวม square root ได้ แล้วก็เป็น แปด เค กำลังสองส่วนด้วย สอง เค ปรากฏว่า สอง ของเราสามารถตัดทอนกับ แปด ได้นะคะ และ เค กำลังสองส่วน เค ถ้านักเรียนยังจำได้เนี่ย ก็คือฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหมคะ เราก็จะเหลือ square root ตัดทอนได้ สี่ เนาะ แล้ว เค ของเราจาก เค กำลังสองหาร เค ก็เหลือ เค ตัวเดียวนะคะ ก็คือ root สี่ เค นั่นเอง ซึ่ง root สี่ เค เนี่ย ก็หมายความว่า root สี่ คูณกับ root เค ใช่ไหมคะ และ root สี่ ของเราก็ถอดได้เป็น สอง นั่นเองนะคะ เราก็จะได้คำตอบก็คือ สอง root เค สำหรับการบวกและการลบของเครื่องหมายกลที่สอง หรือว่า square root นะคะ เราจะทำการบวกหรือว่าลบเขาได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อนะคะ เขามีเลขข้างในตรงนี้เหมือนกันนะคะ มี square root เหมือนกัน แล้วเลขข้างในตรงนี้จะต้องเป็นเลขเดียวกันด้วยนะคะ ถึงจะสามารถบวกลบกันได้ ถ้าเกิดอย่างเนี้ยตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เราเห็นว่าข้างในเนี่ยเขามี เลขใน root เนี่ยเป็นเลขห้าเหมือนกันแล้วนะคะ สามารถจับเขาบวกกันได้ตามที่โจทย์บอกมา วิธีการบวกนะคะ ในส่วนของ root ห้าที่เขาเหมือนกันเนี่ย เราจะแยกไว้ต่างหากเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าของเขาเนี่ยมาบวกกัน หรือว่าลบกันตามที่โจทย์สั่งได้เลยนะคะ เราก็จะได้ว่าสี่บวกหกมีค่าเท่ากับสิบนะคะ แล้วก็ root ห้าแบบนี้ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ แต่ในบางกรณีนะคะ เราจะเห็นว่าในเครื่องหมาย square root เนี่ย เรามีเลขไม่เหมือนกัน แบบนี้เราจะจับเขาบวกลบกันเลยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามเปลี่ยนรูปของเขา ดูซิว่าเขาสามารถจัดรูปให้มี square root เลขข้างในเนี่ยเป็นตัวเดียวกันได้หรือเปล่านะคะ วิธีการจัดรูปก็คืออย่างเช่น ห้าสิบ นะคะ เราก็จะมาทดดูว่า ห้าสิบ ของเราเนี่ยแยกเป็นอะไรคูณกันนะคะ อย่าง ห้าสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับสองคูณยี่สิบห้า เนาะ และ ยี่สิบห้า ก็แยกเป็นสอง เอ่อ เป็นห้าคูณกับห้านะคะ เพราะฉะนั้นใน root ห้าสิบ เนี่ยเราไม่ใช้นะคะ เราใช้เป็นสองคูณห้าคูณห้าแทนนะคะ ต่อมาก็คือเลขแปดนะคะ เลขแปดเนี่ยเราแยกได้เป็นสองคูณกับสี่ แล้วสี่ของเราก็แยกได้เป็นสองคูณกับสอง เพราะฉะนั้น square root แปดเราก็ไม่ใช้นะคะ เราจะใช้เป็นสองคูณกันสามตัว ปรากฏว่าในเครื่องหมาย square root ถ้ามีเหมือนกันสองตัวนะคะ เราสามารถดึงออกมาไว้ด้านหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นห้า root สอง บวกกับด้านหลังนะคะ ก็จะมีเลขสองเหมือนกันสองตัวเนาะ ดึงออกมา ก็ได้เป็นสอง ใน square root ก็เหลือเลขสองนะคะ เราก็จะพบว่าในเครื่องหมาย square root เนี่ยเขามีเลขเหมือนกันแล้วก็คือ root สองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถดึง root สองออกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำตัวเลขด้านหน้ามาบวกกันตามที่โจทย์สั่งได้เลยนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ด root สอง เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะบวกหรือลบได้เนี่ย จะต้องมี square root แล้วเลขข้างใน square root เนี่ยก็จะต้องเหมือนกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ เราจะมาจัดรูปเขาก่อน เริ่มจาก เจ็ดสิบสอง นะคะ เจ็ดสิบสอง ก็คือ เก้าคูณแปด เนาะ เก้า ของเราก็จะแยกเป็น สามคูณสาม นะคะ แปด ก็ สองคูณสี่ แล้วก็แยกได้เป็น สองคูณสอง เพราะฉะนั้นใน เจ็ดสิบสอง ของเรานะคะ เราก็จะเปลี่ยนรูปเป็น สองคูณกัน สาม ตัวเนาะ แล้วก็มีเลข สาม อีก สอง ตัว ต่อมา หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเป็นเลขคู่นะคะ ลงท้ายด้วยเลขสอง ก็สองจะหารลงตัวนะคะ จะได้ว่า สอง คูณกับ แปดสิบเอ็ด นะคะ แปดสิบเอ็ด ก็สามารถแยกได้เป็น เก้าคูณเก้า นะคะ แล้วก็เป็น สามคูณสาม แบบนี้ หมายความว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ของเราก็จะไม่ใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ มี สอง คูณอยู่กับเลข สาม สี่ ตัว ส่วนด้านหลังนะคะ เราจะเห็นว่า หก รูทสอง เนี่ย เลข สอง ตรงเนี้ย ต่อให้เรานำมาแยก เวลาเราแยกเราก็แยกได้เป็น สองคูณหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่ต้องทำเนาะ ก็ หก รูทสอง ก็เป็นรูปที่เราไม่สามารถแยกเขาได้อีกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาลองดูเนาะ ในส่วนที่หนึ่งนะคะ เลขสองตรงนี้สามารถดึงออกได้นะคะ ก็เป็นเลขสอง หนึ่งตัว แล้วก็เลขสามตรงนี้นะคะ ดึงออกได้ ก็จะได้เลขสามออกมาอยู่ด้านนอก ส่วนใน square root ค่ะ มีตัวเดียวที่ไม่มีคู่เนาะ ไม่สามารถออกมาได้นะคะ ก็คือเลขสองนั่นเอง ก้อนต่อมานะคะ เราก็จะเห็นว่ามีเลขสามตรงนี้ดึงออกได้นะคะ ได้เลขสามมาหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้ก็มีเลขสามอีกหนึ่งตัว อีกสองตัวนะคะ ดึงออกมาก็นับเป็นหนึ่งตัว ใน square root ก็เหลือเลขสองนะคะ ส่วนด้านหลังก็มากับโจทย์อยู่แล้วนะคะ หก รูทสอง เราก็จะได้ว่าเรามี หก รูทสองค่ะ ลบกับ สามคูณสาม เป็น เก้า เนาะ เก้า รูทสอง แล้วก็บวกกับ หก รูทสอง เราก็จะเห็นว่าทุกๆตัวเลยค่ะ เขามีรูทสองเหมือนกันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถดึงรูทสองแยกไว้ต่างหากได้เลยนะคะ แล้วก็จะนำเฉพาะเลขที่อยู่ด้านหน้าเขามาดำเนินการตามที่โจทย์สั่ง ก็จะมีเลขหกเนาะ ลบกับเก้า แล้วก็บวกกับหกนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สาม รูทสอง ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองค่ะ